ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงวัดถาวรชัยศิริแล้วนะครับ หรือว่าวังบาดาลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมบริเวณข้างในว่ามีความสวยงามเพียงใดนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นบริเวณข้างในของวัดนะครับ หลังจากที่ผมดับเครื่องรถ สิ่งที่ทำให้ผมสนใจก็คือเสียงนะครับ เป็นเสียงจากคลองน้ำนะครับที่ไหลผ่านบริเวณวัดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้กวาดสายตาไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็ได้พบกับศิลปะแบบขอมนะครับ จะเป็นรูปปั้นพญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับ แต่ที่เห็นนี่เป็นสองตระกูลนะครับ ผมอึ้งในความสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ งั้นวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับพญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับ นี่เป็นตระกูลของกันหาโคตมะนะครับ จะมีวรกายเป็นสีดำนะครับ เด่นในเรื่องของโชคลาภ ต่อมานะครับก็เป็นตระกูลของฉัพพยาปุตตานะครับ หรือนาคสีลุงนั่นเอง เด่นในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ พอเดินเข้ามาอีกสักนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นอีกทั้งสองตระกูลนะครับ เป็นศิลปะแบบไทย สวยงามครับ แล้วนี่ก็เป็นนะครับตระกูลวิรูปักษ์นะครับ หรือนาคสีทองนั่นเองนะครับ จะเด่นในเรื่องของอำนาจบารมี และสุดท้ายนะครับจะเป็นตระกูลของเอราปถะหรือนาคสีเขียว จะโดดเด่นในเรื่องเสน่ห์เมตตา และข้างในที่เห็นนะครับ เป็นโบสถ์ทรงจัตุรมุขนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในครับ พอเข้ามาชมข้างในโบสถ์ยิ่งสวยสดงดงามนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศเลยนะครับ ความแปลกของโบสถ์ที่นี่นะครับ ก็จะมีประตูทั้งสี่ทิศเลย ไปเดินชมรอบๆกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมทั้งหลาย สวยงามหรือเปล่าก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินเอาเองนะครับ แต่ตัวผมบอกเลยว่า คุ้มค่ากันเลยทีเดียว และต่อไปนะครับ ผมจะเรียกว่าอารามหรือว่าศาลาดีนะครับเพื่อนเนาะ ผมขอเรียกเป็นอารามเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งใช้เวลาสร้างถึงสามปีกันเลยทีเดียว และใช้งบประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียวบนแผ่นดินธรรมแห่งนี้ นี่คืออารามที่ว่านะครับ อารมณ์นะครับ เหมือนว่าอยู่ในอาณาจักรขอม สมัยโบราณเลยนะครับเพื่อนๆ ไปชมข้างในกันเลย นี่ก็เป็นภาพเด็กนักเรียนนะครับ ที่มาทัศนศึกษาใน วันนั้นนะครับ และในทุกๆครั้งนะครับ ที่ผมได้เข้ามาเที่ยวในสถานที่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถวายทานพร้อมอธิษฐานจิต จะทำให้ผมมีกำลังจิตกำลังใจเพิ่มขึ้น แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง กับคำกล่าวที่ว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก และผมลำพูนศรีสุขนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมที่ทำความดีจงพบแต่ความสุขตลอดไป
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ พาเพื่อนๆชมรอบๆบริเวณวัดเรียบร้อยนะครับ มีความสวยงามมากนะครับผม หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะครับ สถาปัตย์ที่นี่สวยงามมากนะครับผม อ่ายังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ